อีก แล้วก็กินน้ำโค้ก
กดไลค์ให้ด้วย กินน้ำโค้กให้ด้วย
เอากินน้ำโค้กให้ด้วยเหรอ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ น้องมาดา พ่อขอชนน้ำโค้กหน่อย
แม่
ชนหน่อย เอาไปได้แล้ว
แม่ที่เขาเอาแก
มาดา ให้พ่อกินน้ำแน่ ให้พ่อห่อได้ คือมีหลายห่อได้ขนมไหม ให้กินด้วยหน่อย โอ้ยให้ให้ห่อเดียวนึงบ่เอา เอาอีก เอาอีก เอาอีกแน่ เอาอีกแน่ป้าขนมแม่คือหลายเถอะวะ เอาเอียงเนี่ยติดอยู่แขนเนี่ย ผู้
ทำอะไร
ผู้ใดเอาให้
หลวงพ่อ
หลวงพ่อเหรอ หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อไม่ใจ
หรอ ป้าดเป็นตาแซ่บแท้วะ เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้ป้าดน้ำโค้กให้พ่อกินหน่อยเด้อ ให้กินหน่อยเด้อเนี่ย กินเด้อ เอากินแหน่
ตัวเองมีอยู่
เอาชนแน่ชนแน่ ชน พ่อขอชนน้ำโค้กหน่อยชน ชน ฉลองหนึ่งล้านวิว ชน
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆเลย
วางไว้ก่อน
เอาคือวางไว้
อยากกินน้ำโคก
ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
จังไอ้ยามาดา
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็กินน้ำโค้ก
กดไลค์ให้ด้วย กินน้ำโค้กให้ด้วย
เอากินน้ำโค้กให้ด้วยเหรอ